แล้ว พักเที่ยงพักเที่ยง น้องบอกตาแดง ตาแดงแล้วก็จมูกแดงหมดเลย พักเที่ยงไปหาข้าวกินแล้วก็มากินยาก่อนนะ ตอนนี้ ใส่แมสปิดปาก เพราะว่า ทั้งทีมนะ วันมาทำงานวันนี้นะคะ เป็นไข้หวัดทั้งทีมเลย8 คน เป็นไข้หวัดทั้ง8 คนเลย ไปพักเที่ยงตึกนี้ก็จะแบบว่าโอ้ยคนอลังการมาก รักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้จะแบบว่า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็คนก็จะไม่สบายกันเยอะมาก ใช่ข้างนอกแดดร้อนมากอ่ะ ไปยืนตากแดดแป๊บนึงได้ไหม ที่ตึกก็จะมีแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนานาชาติมาก คนไทยจะน้อยมากนะตรงเนี้ยส่วนมากจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลีแล้วก็ ฝรั่งเยอะ โอ้โห ความอลังการ ของคน ความวุ่นวายของตึกทำงาน เออ โอ้ หัวยุ่งหัวฟูหมดเลยอะวันนี้ แมส ชีวิตเราก็คงจบที่เซเว่นนี้แล้วนะคะ คงไม่ไปไหนแล้วคงอยู่เซเว่นใต้ตึก อยู่เซเว่นใต้ตึก อ้าว ไปละ พักทานข้าวก่อน